ใกล้สิ้นปีกันแล้วนะคะ มีเกมสนุกเล่นกันหรือยังเอ่ย ถ้าเกิดว่ายังเนี่ย หรือกำลังหาเกมเล่นอยู่มาดูในคลิปนี้กันได้ รอบนี้เนี่ยอิงก็ได้จัดเต็มมาแนะนำกันถึง 10 เกมเอาชีวิตรอดที่น่าเล่นที่สุดในปีนี้รวมมาไว้ให้ติดตามกันเลยค่ะ และถ้าเกิดว่าใครดูแล้วนะคะ ชอบเกมที่อิงมาแนะนำก็อย่าลืมกดไลค์หรือมาคอมเมนต์ส่งกำลังใจบอกเกมที่ชอบอิงรู้กันด้วยนะคะ มาดูเกมแรกกันก่อนเลยค่ะ หลายคนเนี่ยน่าจะเคยเล่นกันมาบ้างนะกับเกม Don't Starve นับว่าเป็นเกมเอาชีวิตรอดสุดอินดี้และแหวกแนวที่กล่าวถึงเรื่องราวของวิลสัน นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องที่พยายามจะประดิษฐ์อุปกรณ์อะไรบางอย่างขึ้นมา แต่ว่าไม่สำเร็จ ในระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงดังมาจากวิทยุที่ได้ยื่นข้อเสนอว่าจะมอบความรู้ในการประดิษฐ์อุปกรณ์ให้ ทางวิลสันก็ได้ตกลงรับข้อเสนอโดยหารู้ไม่ว่ามันเป็นประตูมิติที่จะดึงเขาไปสู่โลกของแม็กซ์เวลล์ซึ่งเป็นโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งแปลกประหลาดและก็อันตรายรอบตัว สำหรับในเกม Don't Starve นี้นะคะ ทางผู้เล่นเนี่ยจะได้ประจนภัยไปในโลกเหนือจินตนาการ ที่เราต้องหาอาหาร หาทรัพยากรนำมา craft เป็นสิ่งของ เหล่าไอเทมต่างๆ อาวุธนานาประเภท ที่ใช้ในการต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์ปีศาจ และต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในโลกของเกมนี้ให้ได้นานที่สุด โดยในเกมนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับเนื้อเรื่องเสริมที่น่าสนใจ และเขาก็ยังมี Don't Starve Together ที่สามารถเล่น co-op กับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆกันได้อีกด้วยค่ะ ตัวเกมนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าสามารถหาซื้อเล่นได้บน PC Mac จากในร้านค้า Steam นะ ส่วนบนเครื่องเล่นคอนโซลก็มีทั้งบน PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series Nintendo Switch และเกมนี้ก็ยังมีบนมือถือในระบบ Android อีกด้วยค่ะ ในเกมที่ 2 จะพาไปเอาชีวิตรอดและสำรวจโลกใต้ท้องทะเลกันในเกม Subnautica ซึ่งทางผู้เล่นจะมาเป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ยานอวกาศตกลงมายังดาวที่มีแต่น้ำทะเล เราเนี่ยต้องมาเอาชีวิตรอดจากภัยอันตราย พร้อมออกสำรวจโลกใต้ท้องทะเล รวบรวมเหล่าทรัพยากรมาสร้างเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ สิ่งของอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน รวมถึงการสร้างฐานทัพให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่บนดาวแห่งนี้กันให้ได้ เราสามารถดำน้ำสำรวจสถานที่ต่างๆ สามารถจับปลาเหล่าสัตว์น้ำมาทำอาหาร หรือว่าจะมาทำน้ำดื่มเพื่อประทังชีวิต และภายในเกมนี้เนี่ยจะค่อยๆให้เราทำการเรียนรู้ และรวบรวมสิ่งของไอเทมต่างๆ มาสร้างอุปกรณ์ของใช้ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นกันได้ค่ะ แถมเกมนี้เนี่ยยังมีเหล่าสิงสาราสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเล มีตัวแปลกๆให้เราเนี่ยได้ค้นพบกันอีกมากมายเลย รวมไปถึงโหมดเกมที่เราสามารถเลือกเล่นกันได้ ตามระดับความโหดในการเอาตัวรอด และก็มีโหมดแบบครีเอทีฟที่ปลดล็อกทุกอย่างมาให้เราได้สร้างสรรค์กันค่ะ ส่วนเกมนี้ก็มีขายให้เล่นกันแล้วนะคะบน PC Mac PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series X Xbox Series S และก็ยังมีบน Nintendo Switch อีกด้วยค่ะ ถัดมาเป็นเกมที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเกม Sons of the Forest กันหน่อย เกมนี้ก็เป็นเกมเอาชีวิตรอดในสไตล์สยองขวัญจากผลงานของผู้พัฒนาเกมเดียวกันกับเกม The Forest โดยเกมนี้เนี่ยก็ได้จัดเต็มความเข้มข้นของเกมและความน่าสะพรึงกลัวของป่า ที่รายล้อมไปด้วยเหล่าสิ่งมีชีวิตอันสุดแปลก ภายในเกมภาคนี้เขาก็ได้เล่าเรื่องราวของลูกชายของตัวละครเอกในเกม The Forest ที่โดยสารมากับทหารรับจ้าง ดันเกิดอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกลงมายังป่าลึกลับ รายล้อมไปด้วยเหล่าสิ่งมีชีวิตอันน่ากลัวคล้ายกับมนุษย์ ด้วยความโชคดีเนี่ยที่เขาสามารถรอดชีวิตมาได้ แต่ในความโชคร้ายของเขานั้นกลับต้องมาผจญภัยในดินแดนอันสุดหลอนที่ต้องมาดิ้นรนเอาตัวรอดจากภัยอันตรายรอบด้านเพื่อหาทางออกจากป่านี้ให้จนได้ค่ะสำหรับในเกมนี้เนี่ยเราจะได้มาออกผจญภัยค้นหาความลับไปพร้อมกับการเอาตัวรอดหาทรัพยากรต่างๆมาประทังชีวิตของตนเองให้อยู่รอดในแต่ละวันแถมตัวเกมยังรองรับการเล่นแบบ co-op ที่สามารถชวนเพื่อนๆมาสนุกด้วยกันได้ในมุมมองแบบคนที่1อีกด้วยค่ะส่วนเกมนี้เนี่ยก็ได้เปิดวางขายให้เล่นกันแล้วนะคะบนเครื่องเล่น PC ใครที่สนใจเนี่ยสามารถไปส่องใน Steam กันก่อนได้เลยค่ะในเกมที่ 4 เนี่ยอิงจะขอแนะนำกับเกม Astroneer ซึ่งถือว่าเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถชวนเพื่อนๆไปใช้ชีวิตบนดวงดาวกันได้ ส่วนตัวเกมนี้นะคะก็มีบนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 Xbox One มีบน PlayStation 5 และก็ Nintendo Switch ที่คุณเนี่ยสามารถลองไปดูใน Store กันก่อนได้เลยอิงขอเล่าคร่าวๆเลยนะคะว่าเกมนี้เนี่ยเราจะมาเป็นนักบินอวกาศเดินทางออกสำรวจดวงดาวไปพบเจอกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวสามารถค้นหาทรัพยากรและเดินทางไปยังดวงดาวที่มีสภาพแวดล้อมบรรยากาศที่ดูแตกต่างกันภายในเกมนี้เราสามารถเก็บทรัพยากรมา craft เป็นสิ่งปลูกสร้าง สร้างโรงงานต่างๆโดยเฉพาะโรงงานออกซิเจนที่เราต้องคำนึงถึงเป็นสิ่งแรกเพื่อผลิตออกซิเจนนำมาใช้ชีวิตอยู่บนดวงดาวแห่งนี้ให้ได้เกมนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเกมออกแนว sandbox ที่เราเนี่ยสามารถขุดและเก็บของมา craft เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆกันได้ตัวเกมก็มีภาพกราฟิกและ gameplay ที่ดูน่าเล่นนะคะเราเนี่ยสามารถเล่นคนเดียวก็ได้หรือถ้าหากว่าคุณเหงาสามารถชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันก็ดูเพลินดีพร้อมสนุกไปกับการ craft สถานที่ยานพาหนะไว้ใช้ในการท่องอวกาศและเดินทางไปสำรวจสถานที่ต่างๆเพื่อเปิดเผยความลับที่ซุกซ่อนอยู่บนดวงดาวแห่งนี้กันให้สนุกสนานกันได้เลยส่วนในเกมที่ 5 นี้นะคะตามมาติดๆกับเกมเอาชีวิตรอดในธีมของไวกิ้งอย่างเกม Valheim เกมนี้ก็ยังคงเป็นเกม Survival ที่น่าเล่นในปีนี้ภายในเกมนี้เนี่ยเขาก็เปิดโลกการผจญภัยให้เราได้สนุกกันกับเรื่องราวเทพนิยายนอร์สที่ทางผู้เล่นจะถูกส่งไปยัง Valheim โลกลำดับที่ 10 ของนอร์สในฐานะของผู้พิทักษ์ที่ต้องมาออกผจญภัยไปในโลกแห่งเทพนิยายตั้งแต่ป่าลึกไปจนถึงยอดเขาสูงที่สุดเพื่อต่อสู้กับเหล่าสัตว์ร้ายในตำนานเราจะได้สำรวจโลกกว้างดินแดนใหม่ๆรวบรวมทรัพยากรมา craft เป็นสิ่งของอาวุธต่างๆชุดเกราะอาหารรวมถึงการสร้างที่อยู่อาศัยและก็เรือสำหรับเดินทางที่อ้างอิงมาจากชาวไวกิ้งไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านโดยมีห้องโถงขนาดใหญ่ทำฟาร์มและยังมีหมู่บ้านที่ทางผู้เล่นสามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเราจะได้พบเจอกับ monster เทพจากปกรณัมนอร์สที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการเอาชีวิตรอดของเราในดินแดนแห่งนี้และยังมีเรื่องราวความลับให้เราได้ไขปริศนากันตามสถานที่ต่างๆกันอีกด้วยค่ะส่วนตัวเกมนี้ก็สามารถหาซื้อมาเล่นกันได้บน PC Xbox One และก็ Xbox Series X Xbox Series S นะเกมเอาชีวิตรอดที่แนะนำกันไปเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะอย่าเพิ่งไปไหนกันนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเกมที่ 6 กันต่อเลยค่ะเกมนี้เนี่ยใครๆก็ต้องรู้จักกันกับเกม ARK Survival Evolved เกม Survival ที่ถือว่าเป็นเกมเอาชีวิตรอดสุดมันที่จะพาผู้เล่นเนี่ยเข้าไปผจญภัยในโลกที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์ภายในเกมนี้เขาก็ได้มีการพูดถึงกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองเนี่ยติดอยู่บนเกาะปริศนาพร้อมอุปกรณ์บางอย่างที่ถูกฝังมาบนข้อมือของเขาและพวกเขาก็ต้องมารวมตัวกันเพื่อหาเบาะแส และเอาชีวิตรอดไปในโลกที่ไม่คุ้นเคย พร้อมเปิดโลกกว้างการผจญภัยที่จะพาผู้เล่นเนี่ยต้องมาออกหาน้ำอาหาร เพื่อมาประทังชีวิตและความหิวโหยของตนเอง รวมไปถึงการสร้างที่อยู่อาศัย และหอคอยป้อมปราการเพื่อป้องกันการบุกรุกของไดโนเสาร์ดุร้าย และจากผู้ไม่หวังดีโดยในเกมนี้ได้รวมเอาไดโนเสาร์ชนิดต่างๆ มารวมไว้ได้อย่างน่าสนใจ ทางผู้เล่นสามารถนำไดโนเสาร์เหล่านี้มาทำการฝึกฝน เพื่อใช้เป็นยานพาหนะ หรือช่วยในการต่อสู้กันได้ค่ะ แถมเกมนี้ยังรองรับการใส่ mod ที่สามารถทำให้เกมเนี่ยมีอะไรแปลกใหม่ และก็ดูสนุกมากยิ่งขึ้นได้ นับว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ส่วนตัวเกมนี้ก็วางขายให้เล่นกันบน PC Mac PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series ต่างๆ และก็ยังมีบน Nintendo Switch นะคะเอาล่ะ ต่อมาเนี่ยก็เป็นเกมที่ 7 นะคะ ต้องบอกว่าสายเกมเอาชีวิตรอด hardcore ต้องมาเล่นกันกับเกม Scum ทางผู้เล่นจะได้มาเอาชีวิตรอดในแดนล่มสลายรายล้อมไปด้วยเหล่าซอมบี้ และก็มนุษย์ผู้ไม่หวังดีสำหรับเกมนี้เราจะมารับบทเป็นหนึ่งในนักโทษเดนตาย ที่ต้องมาเข้าร่วมการแข่งขันรายการทีวี กับการเอาชีวิตรอดบนเกาะร้างแห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยอันตรายมากมาย และภายในเกมนี้ก็เปิดโลกให้กับทางผู้เล่นได้มาเอาชีวิตรอดกันได้หลายคน ซึ่งทางผู้เล่นเนี่ยสามารถปรับแต่งตัวละคร ค่าสถานะตัวละครต่างๆ สามารถปรับการเรียนรู้ความถนัด และก็ทักษะความสามารถ หรือทักษะการใช้อาวุธของเราตัวละครต่างๆ ที่จะมาช่วยให้เราเนี่ยมีชีวิตรอดได้นานขึ้นภายในเกมนี้ทางผู้เล่นจำเป็นจะต้องปรับสมดุลทุกๆสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเผาผลาญของร่างกาย การบริหารกล้ามเนื้อ การใช้อาวุธบางอย่าง การฝึกฝนการต่อสู้ ปรับทักษะการใช้ยานพาหนะ อาวุธแต่ละประเภท และเกมนี้ก็ยังมีด้านของระดับเลเวล ด้านทักษะทางสายวิชาชีพที่เป็นประโยชน์ในการเอาชีวิตรอดภายในเกมสำหรับใครนะคะที่เป็นเกมเมอร์สาย hardcore เนี่ยพวกเราก็ต้องขอแนะนำให้เล่นเกมนี้กันเลยนะ ส่วนภาพกราฟิกของเขาก็มีการพัฒนาเกมให้ดูน่าเล่นมากขึ้นแต่ว่าเกมนี้เนี่ยยังเปิดขายให้เล่นกันแค่บน PC นะคะ สามารถติดตามได้ใน Steam กันเลยนะสำหรับในเกมที่ 8 นี้นะคะ อิงก็คิดถึงเกม DayZ กันเลย อีกหนึ่งเกมเอาชีวิตรอดยอดฮิตที่เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆเกม โดยเกมนี้จะให้เรามาเป็นหนึ่งในผู้เอาชีวิตรอดในโลกล่มสลาย เต็มไปด้วยเหล่าซอมบี้อันเกิดจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส สิ่งมีชีวิตต่างๆล้วนกลายพันธุ์ไล่เข็นฆ่าผู้คน ซึ่งทางผู้เล่นจะต้องมาเดินหน้าหาน้ำอาหารยารักษาโรคหาเหล่าอาวุธอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงทรัพยากรไอเทมของใช้จำเป็นมาใช้เพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้ในแต่ละวัน และการเอาชีวิตรอดของเรานั้นอาจจะพบเจอกับอันตรายรอบด้าน ทั้งสัตว์กลายพันธุ์ ซอมบี้ และกลุ่มมนุษย์ที่ไม่หวังดี หวังจะมาปล้นและทำร้ายเราได้ เราก็ต้องมาเตรียมเสบียงกันให้พร้อม หาของต่างๆมาใช้ในการเอาชีวิตรอด ป้องกันตัวเองจากภัยร้าย ซึ่งเกมนี้ก็สามารถเล่นคนเดียวได้ หรือว่าจะตั้งปาร์ตี้เล่นกับก๊วนเพื่อนช่วยกันออกหาของและมาเอาชีวิตรอดจากภัยอันตรายต่างๆก็ดูสนุก ถึงแม้ว่าเกมนี้เนี่ยจะมีการเปิดวางขายให้เล่นกันนานมาแล้วตั้งแต่ช่วงระหว่างพัฒนาเกม แต่ก็ยังเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่อยู่ในใจของเกมเมอร์หลายท่านนะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเกมนี้สามารถใส่ mod เพื่อเพิ่มความท้าทายให้กับเกมนี้ได้เพิ่มอีกด้วยนะ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถหามาเล่นกันได้บนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 แล้วก็ Xbox One นะคะ ต่อมาเป็นเกมที่ 9 เนี่ย อิงก็ขอแนะนำกับเกม Conan Exiles เกมนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอิงเคยติดกันงอมแงมตั้งแต่เปิดเกมเลยก็ว่าได้ค่ะ ภายในเกมนี้เราจะมารับบทเป็นผู้ถูกเนรเทศมายังแดนเถื่อน สถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยอันตราย และไม่อาจรอดกลับไปได้ โดยเราจะต้องมาเอาชีวิตรอดเดินทางสำรวจดินแดน หาน้ำอาหาร ตุนเสบียงต่างๆ พร้อมเก็บรวบรวมเหล่าทรัพยากร สิ่งของไอเทมจำเป็นรอบตัวที่สามารถนำมา craft เป็นอาวุธอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และก็เหล่าอาวุธ เครื่องแต่งกายเพื่อมาป้องกันตนเองจากปีศาจ สัตว์ร้าย และเหล่าคนเถื่อนที่จ้องจะมาทำร้ายเรา ภายในเกมนี้ก็มีสิ่งของให้เราได้สร้างมาใช้ประโยชน์เพื่อนำมาเอาชีวิตรอดกันได้มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างที่พักอาศัย สร้างเครื่องใช้ในการคราฟของ สร้างเทวรูปที่เราศรัทธา ซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกตอนสร้างตัวละครกันได้ว่าแต่ละแบบจะมี buff มีค่าสถานะที่แตกต่างกัน และก็ยังมี dungeon สถานที่ลึกลับที่ชวนให้เพื่อนๆไปลุยด้วยกันได้ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เกมจะค่อยๆปลดของจริงๆมาให้เราครับแถมภายในเกมนี้ยังมีระบบธาตุไว้เป็นลูกมือในการ craft ของที่เราสามารถหาธาตุได้จากชนเผ่าเร่ร่อนในสถานที่ต่างๆ และก็มีระบบที่น่าสนใจอีกเพียบมาให้เราเล่นกันค่ะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็มีทั้งบน PC Mac PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series X Xbox Series S ถ้าเกิดว่าใครเห็นแล้วสนใจก็สามารถไปติดตามกันใน Store ได้เลยนะเกมสุดท้ายของคลิปนี้เนี่ยขอพูดถึงเกม Rust เกมเอาชีวิตรอดสาย hardcore ที่ใส่ความท้าทายในการใช้ชีวิตภายในเกม ซึ่งทางผู้เล่นจะได้มาประจนภัยในโลกล่มสลายเช่นกัน โดยเกมนี้เนี่ยจะให้ทางผู้เล่นต้องมาออกหาน้ำหาอาหารเพื่อประทังความหิวโหย พร้อมจัดหาทรัพยากรมาสร้างเป็นเครื่องนุ่งห่ม เพื่อป้องกันความหนาว สามารถ craft item เครื่องมือข้าวของเครื่องใช้มาเอาชีวิตรอดให้ได้ในแต่ละวันกันให้ดีเราสามารถสร้างอุปกรณ์อาวุธป้องกันภัยจากเหล่าศัตรู ทั้งสัตว์ร้าย และก็กลุ่มมนุษย์ที่จ้องจะมาทำร้าย หรือว่ากลุ่มผู้เล่นด้วยกันเองที่เขาเนี่ยต้องมาดิ้นรนเอาชีวิตรอดเหมือนกัน ตัวระบบภายในเกมนี้เนี่ยก็ดูคล้ายกับเกม Survival ทั่วไป และที่สำคัญเลยค่ะ เกมนี้เราต้องมาสร้างที่พักอาศัยให้หนาแน่น เพื่อป้องกันการบุกโจมตีระหว่างที่เราออฟไลน์ เพราะว่าเกมนี้เมื่อทางผู้เล่นออกจากระบบไปแล้ว ตัวละครของเราจะนอนอยู่ที่เดิมที่เรากดออกเกมนั่นเอง ซึ่งเสี่ยงต่อการถูกคนอื่นปล้นและถูกฆ่าเป็นอย่างมากเลยค่ะ แถมภายในเกมเนี่ยก็ยังมีคนเล่นเยอะแทบจะสร้างเป็นเกมสงครามแก๊งเอาชีวิตรอดกันเลยก็ได้ จุดนี้เนี่ยก็ถือว่าทำให้เกม Rust เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในช่วงที่ผ่านมา ส่วนใครที่สนใจเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปหาซื้อเล่นกันได้บน PC และก็บน Mac เกมนี้เนี่ยเขาก็มีวางขายใน Steam ให้เล่นกันเลยค่ะ สำหรับทั้ง 10 เกมเนี่ยอิงก็ได้พูดถึงและก็มาแนะนำกันไปแล้วนะคะ ชอบเกมไหนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกอิงกันด้วยนะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมถูกใจในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และมากดแชร์ให้กับคลิปนี้ส่งกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และต้องขอขอบคุณ Membership ทุกคนเนี่ยที่ช่วยกดสนับสนุนช่องของอิงในเดือนนี้กันด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ